มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขพญาเต่างอย อีกไม่กี่วันนะคะ จะถึงวันประกาศผลรางวัล ประจำวันที่ 16 กันยายน 64เหล่าบรรดานักหาเลขต่างพากันเดินทางเพื่อหาเลขนะคะ เพื่อจะนำไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อถูกรางวัลใหญ่กลายเป็นเศรษฐี ล่าสุดนะคะ 12 กันยายน 64 ที่บริเวณสวนสาธารณะเต่างอยอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร บรรยากาศก่อนวันออกสลากกินแบ่งนะคะ จากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ทำให้พญาเต่างอยถูกสั่งปิดพร้อมแหล่งท่องเที่ยวอื่น ๆ และหลังจากที่พญาเต่างอยได้ประกาศคลายล็อกให้นักท่องเที่ยวเข้าชม และสักการะได้แล้วนั้น แต่ว่าต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการเฝ้าระวังของการแพร่กระจายของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะ คือต้องสวมใส่หน้ากากและต้องได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว โดยในวันนี้ปรากฏว่าแต่ละวันมีผู้คนเดินทางมาที่พญาเต่างอยหนาตาขึ้นค่ะ แม้จะไม่เหมือนแต่ก่อนก็ตาม แต่ก็มีผู้มาเที่ยวชมวันละหลายพันคนนะคะ ประชาชนแห่ขอพรพญาเต่างอยคึกคักค่ะ หลังคลายล็อกให้เข้าเที่ยวชมแล้วก็สักการะได้ เผยเลขเน้นๆเลยค่ะ โดยเลขเด่นพญาเต่างอยประจำวันที่ 16 กันยายนนะคะ เป็นเลข 6776 ซึ่งถือว่ากำลังขายดี นอกจากนี้เลขที่ขายดีอีกตัวก็คือเลขแม่น้ำหนึ่งคือ 743 เลขตึก World Trade Center คือ 911 สำหรับลอตเตอรี่นั้นขายดีมากๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ